สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านที่เกียรติติดตามรับชมรับฟังรายการ เพลงสบายสไตล์ดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอ นะฮะบ้านผือทีวีนิว ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมนะฮะแล้วก็ศิลปินทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติ นะติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ สนับสนุน รายการทางสถานี นะฮะ ด้วยดีเสมอมา ช่วงนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะฮะปี 2022 นะฮะ 2565 นั่นเองนะครับผม ผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับหรือว่าดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอนะครับเช้าวันใหม่สดใสนะครับวันเสาร์ที่ 1 มกราคม 2565 นั่นเองนะครับ ทุกคนคงจะสนุกสนานนะครับผมคืนเคงนะฮะฉลองกันบางท่านก็ฉลองตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่วงเช้าก็ยังไม่จบสิ้นนะฮะ เมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณนะฮะศิลปินทุกๆท่านFC นะฮะมิตรรักแฟนเพลงที่มาเค้าดาวกับ ดีเจเจเอเรดิโอนะฮะบ้านผือทีวีนิวนั่นเอง ครับ ก็วันนี้จะมาอวยพรนะฮะช่วงจะเปิดรายการนะครับ ขอให้ มิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นะฮะรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คิดสิ่งใดขอความมุ่งมา่ปรารถนาคิดแต่สิ่งดีๆนะครับผม เงินทองหลั่งมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย ไหลเข้าสู่กระเป๋าเงินท่าน นะครับ ให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขเดินทาง ทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ กิจการงาน ขอให้รุ่งเรือง ราบรื่นไปด้วยดี อย่าให้มีติดขัด นะครับ ธุรกิจ ที่ท่านทำ ขอให้มั่นคง นะครับ จงซื่อสัตย์นะครับผม กับตนเอง นะฮะแล้วก็บวกไปด้วยนะครับผม นะฮะส่งท้ายพ.ศ. 2564 มาก็ มาต้อนรับพ.ศ.
2565 นะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ เลขประจำปีนี้นะฮะ ก็ 65 นั่นเองก็เขียนพกติดใส่กระเป๋าไว้ นะครับผมนะฮะ วันนี้ยังไม่ได้เปิดไอ้สับดูเลยว่าใครมามั่งครับผมนะฮะ ว่าใครมามั่ง นะครับผม นะแต่นะครับก็อวยพรให้เรียบร้อย นะครับผม หวังว่ามิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่าน ขอให้โชคดีนะครับ ทางรายการพร้อมทีมงานก็ อวยพรก็ผมก็เป็นตัวแทนของทีมงานนะฮะอวยพรให้มิตรรักแฟนเพลงแล้วก็ศิลปิน ทุกๆท่านเราผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมทุกๆท่าน นะครับ ที่ผมให้ความเคารพและนับถือนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณคุณวราพรเขมสัจกุลด้วยนะครับผม นะฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผม นะทุกเช้า นะฮะ วันนี้ออฟฟิศดีเจเจ๊เอไม่เปิดนะครับผมฮะ ก็ เราก็ทำ ขอพร นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมจะขอให้คุ้มครองนั่นเองนะครับ ดูที่ว่ามีใครมามั่งนะครับผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับในช่วงนี้ ดูก่อนนะครับว่าใครมานะต้องดูก็ว่าอย่างนั้น ไม่ดูไม่รู้ ครับผม ดูนิดนึงนะครับว่าใครมามั่งนะครับผมนะฮะช่วงเช้ารายการพิเศษนะครับรายการพิเศษปกติแล้วก็จัด 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะครับอันนี้ ก็เรียนมาให้ทราบนะครับมิตรรักแฟนเพลงจะไม่ได้สับสน นั่นเองนะครับผม นะ ดูก่อน โอ้สวัสดีคุณตุ๊กตานะพอมาปุ๊บบุหลันเกาะลันตาไทยทักษิณก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมแหมขอบคุณมากคุณตุ๊กตานะครับผม ที่เกียรติมาเข้ามาคนแรกเลยก็ว่าอย่างนั้น นะฮะมาชมรายการพิเศษนะครับผมรายการพิเศษนะครับผม สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณวราพรคุณวราพรถ้าได้ดู รายการนี้แล้วก็ตอบคุณตุ๊กตาด้วยนะครับคุณตุ๊กตา มาสวัสดีปีใหม่ นะครับคุณวราพร ถ้าเกิดว่าดูย้อนหลังก็ตอบได้คอมเมนต์เขาหน่อยนะครับผมนะ เรามาเปิดสถานีพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะในช่วงนี้นะครับผม พอดีเลยก็มาคุณตุ๊กตามาเป็นกำลังใจให้กับดีเจเจ๊เอนะครับผมเป็นคนแรกเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 1นะฮะมกราคม 2565 นั่นเองนะครับ ก็บอกนะครับผมเราไปเปิดสถานีพร้อมๆกันเลยนะครับ
เพชรเม็ดงามประดับวงการลูกทุ่งหมอลำขอสืบสานทำนองหมอลำเพลงอีสานบ้านเฮากับศิลปินที่พี่น้องนำหัวใจจับจองป่องเขมราเจ้าของผลงานเพลงก่อนลำเต้ยแม่ห้างซี
มาพบแม่ห้างคนสวยมาพบแม่ห้างคนสวยแก้มขาวก้อยลอยอ้อยสวยจังสามวัย
ต่อเนื่องกับก่อนลำบันเทิงใจลำเพลินฮักเมียเซียว
ผู้โจผู้งามมันต่ำอุราพ่อเสียว
ผลงานก่อนล่ำล่าสุดมนรักเขมราช
แต่คงงามเมื่อยามยำสนธยา
รับชมรับฟังเพลงอื่นๆได้ที่ช่อง YouTube ป่องเขมราติดต่องานแสดงได้ที่โทร 0909314572 รับประกันความม่วนซื่นเด้อพี่น้อง
อกหักจากสาวยาดองได้มาเจอน้องสาวเย็นตาโฟ
แหนมหมูสดสะอาดถูกหลักอนามัยแหนมหมูคุณวิเจ้าของแบรนด์สินค้าแม่ทำลูกขายผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานในการผลิตที่มีคุณภาพใส่ใจทุกขั้นตอนก่อนถึงมือลูกค้าบริหารงานโดยคุณวิไลนันอภัยติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ที่ 065-651-4632 รับรองไม่ผิดหวัง
โอสาวขาเย็นตาฟู ใจพาโลโก้เหลือเกินตาหวาน ได้พบแล้ว บ่อยากเลยผ่านเห็นรอยยิ้มหวานแล้วฮอดบ่อยากไกล
ครับท่าน ส่งเสียงมาแล้วเจ้ยเจ้าดีเจจะเอ ส่งยิ้มอย่างเท ยิ้มเจเห็นมาแต่ไกล มาตามเวลาสัญญาจะไม่ไปไหน หมดทุกข์สุขใจ เมื่อได้พบกันทุกวัน รายการเพลงดีของพี่สำลีโพเพชร เขามีเพลงเด็ด ส่งใจไปให้ถึงกัน อยากฟังเพลงไหนส่งให้เชื่อมความสัมพันธ์ แม้อยู่ไกลกันส่งใจไปให้ทุกคน พี่ใหญ่พี่รันดาราวันหนุ่มเทจันตา น้องกล้วยไม้ป่าน้อยหนาน้องเก๋คำรน พี่จัดน้องปองวิไลน้องแดงน้องคน เชิดใจอีกคน แรงใจให้พี่สำลี เปิดสถานีดีเจขวัญใจคนจน ไม่ต้องกังวล หน้าฝนไม่บ่นถอยหนี แรงใจมากมายทำให้มีอารมณ์ดี ขอให้สุขนี้ส่งใจไปให้แฟนเพลง พี่ใหญ่พี่รันดารวันหนุ่มเทจันตา น้องกล้วยไม้ป่าน้อยหนาน้องเก๋คำรน พี่จัดน้องปองวิไลน้องแดงน้องพล เชิดใจอีกคน แรงใจให้พี่สำลี เปิดสถานีดีเจขวัญใจคนจน ไม่ต้องกังวล หน้าฝนไม่บ่นถอยหนี แรงใจมากมายทำให้มีอารมณ์ดี ขอให้สุขนี้ส่งใจไปให้แฟนเพลงขอให้สุขนี้ส่งใจไปให้แฟนเพลงขอให้สุขนี้ส่งใจไปให้แฟนเพลง ครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมเปิดสถานีพร้อมๆกันนะครับผมแหมดีเจเจ๊เอกก็ร้องไม่เพราะเท่าไหร่นะครับผมนะฮะสวัสดีนะครับผมปีใหม่ปี64นี้นะครับผมโอ้ปี65นะครับผม ขอให้มีรักแฟนเพลง จงมีแต่ความสุขนะว่าอย่างนั้นนะครับ สวัสดีคุณเพชรประสิทธิ์ชนะเกียรติหรือว่าคุณจอร์จยอดรักนั่นเองนะครับผมแหมวันนี้ มาครบหน้ามาครบถ้วนหน้าว่าอย่างนั้น นะครับ ก็ ผมก็จะเปิดรายการนะ ก็ขอขอบคุณคุณวิไรนันภัยนะฮะเจ้าของแบรนด์สินค้าแม่ทำลูกขาย นะฮะแหนมหมูสดสะอาดถูกหลักอนามัยนั่นเองนะฮะก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณคุณวราพรนะฮะห้องเสื้อวราพรนั่นเองอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินั่นเองนะครับรับตัดเย็บเสื้อผ้านะฮะสตรีชุดแบบฟอร์มชุดทำงานและชุดไทยนะครับพร้อม อยู่ที่เดียวกันก็ห้องภาพดีเจเจเอนะครับรับถ่ายทำวิดีโอถ่ายภาพนิ่งงานพิธีต่างๆถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเจียวสันกาวนะครับผมครบเครื่องเลยนะครับเข้ามาแล้ว ที่ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรไม่ผิดหวังนะครับผมเข้ามาได้เลยถ่ายรูปด่วนหรือว่าทำเอกสารปริ้นงานนะครับผมนะฮะก็เราจัดการครบเครื่องนะฮะล้างรูปนะฮะ ไม่มีปัญหาส่งแฟกซ์ส่งเมล นะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็มาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0612301227 เบอร์โทรศัพท์คุณวราพรก็ 0806299771 นั่นเองนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณศิลปินนะฮะ คุณวิเชียรพรวิสัย นะเจ้าของผลงานเพลงโควิดติดแล้ว นะฮะ โควิดนะฮะโควิดติดแล้วนะครับผมแล้วก็ติดตามใน YouTube ด้วยนะครับผมนะปี 65 นี้ขอให้มิตรรักแฟนเพลงก็เข้าไปดูนะฮะศิลปินที่ท่านชื่นชอบใน YouTube นั่นเองนะครับแล้วก็ขอขอบคุณยอดกวีมณีชัยนะครับผมนะฮะนักร้องเสียงดีมีคุณนักร้องเสียงดีดีกรี พิธีกรททบ 5 นั่นเองนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็ ไก่ขัน เอกอีเอกเอกก็ว่างั้น นะครับแล้วก็อีกหลายๆผลงานเพลงความสุขชั่วคราวนะฮะเสน่ห์สาวราชบัวหลวงโอ้นะครับผมก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็ติดตามใน YouTube ก็แล้วกันนะฮะชอบเพลงไหนก็คลิกเข้าไปนะครับผมยอดกวีมณีชัยก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมดีกรีเป็น พิธีกรททบ 5 นะไม่ ธรรมดานะฮะสำหรับศิลปินท่านนี้นะครับนะฮะ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับเจ้าพ่อลำล่องนะครับป่องเขมราชนั่นเองก็มีผลงานมากมายนะครับผมที่จะ ให้มิตรรักแฟนเพลงได้เลือกฟังนะครับผมอยู่ใน YouTube นะครับที่ผมเปิดอยู่ทุกวันนี้นะครับผมเจ้าพ่อลำล่องป่องเขมราชนะฮะเป็นลำแพนแม่นางผมหอมนะฮะนิยายตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนั่นแหละครับผมนะฮะ นางผมหอมนี่นางผมหอมนะครับผมเลยเอามาเป็นบทประพันธ์เป็นเพลงนะฮะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาของนางผมหอมนั่นเองนะครับผมนะครับผมโดยศิลปินป่องเขมราชนะครับติดตามใน YouTube ได้เลยนะครับนะครับผมได้สบายๆเลยนะครับผมครับขอฝากไว้ด้วยอีกท่านหนึ่งเป็นเด็กนะครับเด็กวัยเรียนนะฮะไมมิ้นกับปอมน้อยนั่นเองนะครับผมนะฮะแชมป์ ไมค์ทองคำเด็ก5นั่นเองนะครับผมที่มาที่ไปหรือว่าเด็ก5คืออะไรก็เข้าคลิกดูประวัติของไมมิ้นกระปอมน้อยได้นะครับผมใน YouTube นะฮะใน YouTube มีแล้วก็ติดต่องานแสดงด้วยนะครับผมไมมิ้นกระปอมน้อยที่ไหนนะครับใกล้ๆไปนะครับผมได้ลองติดต่อดูกันแล้วกันนะครับผมเบอร์โทรศัพท์หรือว่ายังไงก็เข้าไปใน Facebook ไมมิ้นกระปอมน้อยนะครับผมนะฮะโดยอาจารย์นิรันดร์ก็ควบคุมดูแลอยู่นะครับอาจารย์นิรันดร์แล้วก็บ้านดนตรีนะครับเสียเหมียว ชื่นชูนะครับผมเพลงก็อีกหลายๆผลงานเพลงนะครับอย่างเช่นเพลงเด่นๆนะครับผมที่เปิดทุกวันนี้ก็ ประวัติหลวงปู่มั่น สาธุ นะครับผม นะฮะนี่ก็อีกผลงานเพลงหนึ่งที่โดดเด่นในโลกโซเชียลนั่นเองไมมิ้นกระปอมน้อย นักเรียนที่เรียนเก่ง ร้องเพลงก็โอเคร้องเพลงในแนวธรรมะนะครับผม นะฮะโอเค แล้วก็ ขอขอบคุณคุณคำรณมนอีสานด้วยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนนะฮะเพลงใหม่ล่าสุดนี่ก็คือ ตามหาน้องลาลิซ่านั่นเองนะครับผมเป็นผลงานของ นักร้องเสียงดีนะครับเมืองบุรีรัมย์นะฮะนี่ นะครับก็ยังไงติดตามใน YouTube ได้นะครับผม นะติดตามใน YouTube ได้ แล้วก็ศิลปินรัญชัยพรชนะมงคลนะครับผมนะฮะนักร้องจากนูนสุโขทัยนะครับ นะเจ้าของผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงแล้วก็เป็นนักจัดรายการด้วยนะฮะนี่เป็นนักจัดรายการด้วยนะครับผมเพลงที่เปิดทุกวันก็ เรียกลุงทำไมก็ว่าอย่างนั้นถ้าสงสัยหรือว่ายังไงอยากจะรู้ว่าเรียกลุงทำไมนะฮะประวัติความเป็นมาคลิกเข้าไปใน YouTube รันชัยพรชนะมงคลนั่นเองนะครับแน่ก็ขอขอบคุณมากแล้วมีใครมั่งนะครับผมนะก็ขอบคุณอาจารย์ใหญ่อยุธยาด้วยนะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณท่านดร.จรุณ ด้วยนะครับ ท่านดร.จรุณชัยสอนนั่นเองเจ้าของผลงานเพลงอยากกอดเธอนั่นเองนะครับแล้วก็อาจารย์ใหญ่ อยุธยาก็สนับสนุน ของลูกแก้วกัลยานะครับผมคุณไม่รักทำไมไม่บอกไม่บอกเป็นไร <laughs> โอเคครับ ก็ อีกอย่างนึงก็จอร์จยอดรักนะครับจอร์จยอดรักนะครับผม วอนแม่ย่าช่วยเบิ้งนะครับผม เอาเรามาฟังเพลงกันดีกว่านะครับผมนะฮะศิลปินท่านไหนที่ผมยังไม่ได้เอ่ยก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนะฮะอยู่ในใจดีเจเจเอเสมอนะครับผมเอาวันหลังเนี่ยจะมาเล่าสู่กันฟังว่ามีใครมั่งนะครับวันนี้เรามาฟังเพลงกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับผมนะฮะอ้าวเพลงอะไรเหรอที่ดีเจเจเอจะเปิดโอ้ครับ นะศิลปินยอดกวีมณีชัยนะครับผมไก่ขันนั่นเองนะครับเปิดรายการนะครับผมนะฮะ ติดตามไปด้วย ประวัติหลวงปู่มั่นนะครับไมมิ้นกับปอมน้อย แล้วก็ศิลปินวิเชียรพรวิสัยนะครับผมโควิดติดแล้ว ปองยศวดีมณีบุญโควิดซาสิมาบ้านเห่านั่นเองนะครับผมฟังแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อโอเคโอเคไหมโอเคครับโอเคก็ว่าอย่างนั้นโอเคก็เราก็ไปฟังเลยก็แล้วกันนะครับผมสบายสบายสไตล์ดีเจเจเอเรดิโอ